หากเอ่ยถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษา เราคงเห็นตรงกันว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยต้องทบทวนเรื่องนี้อย่างจริงจัง หลังจากเวทีเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum รายงานขีดความสามารถการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าคุณภาพการศึกษาไทยอยู่ในลำดับต่ำ โดยอยู่ในลำดับ แปด จาก สิบ ประเทศเมื่อเทียบกับกลุ่มประเทศอาเซียน นั่นหมายถึงคุณภาพการศึกษาไทยในขณะนี้อยู่ในลำดับรั้งท้าย มีตัวอย่างหลายประเทศที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษาในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา โดยจากผลการศึกษาและคัดเลือกขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีกลุ่มประเทศที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษาในระดับชั้นนำของโลกทั้งสิ้น เจ็ด ประเทศ ได้แก่ฟินแลนด์ สิงคโปร์ เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ เยอรมนี ญี่ปุ่น และแคนาดาออนตาริโอ และกลุ่มประเทศที่แสดงถึงความก้าวหน้าอย่างเด่นชัดจำนวน ห้า ประเทศ ได้แก่โปแลนด์ บราซิล เกาหลีใต้ จีนเซี่ยงไฮ้ และโปรตุเกส บราซิลและนครเซี่ยงไฮ้นับว่ามีความน่าสนใจในการปฏิรูปการศึกษาที่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากบราซิลมีจุดเริ่มต้นการปฏิรูปการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เช่นเดียวกับประเทศไทย และมีฐานะทางเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำของประชากรไม่แตกต่างจากไทย ขณะที่นครเซี่ยงไฮ้ แม้ว่าในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาจะประสบความสำเร็จ โดยมีเยาวชนเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น แต่ยังมีปัญหาเรื่องคุณภาพที่แตกต่างกันของโรงเรียนในเมืองและชนบท จึงเกิดมาตรการลดช่องว่างทางคุณภาพการศึกษาเกิดขึ้น เวทีปฏิรูปการเรียนรู้สู่การศึกษาเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำเดือนพฤศจิกายน จัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และกลุ่มเพื่อนปฏิรูป ได้หยิบยกกรณีศึกษาการปฏิรูปการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จของนครเซี่ยงไฮ้และบราซิล เริ่มจากเซี่ยงไฮ้ที่ประสบกับปัญหาความแตกต่างของคุณภาพทางการศึกษาระหว่างโรงเรียนในชนบทและในเมือง จึงใช้รูปแบบการจับคู่ระหว่างโรงเรียนที่มีคุณภาพการศึกษากับโรงเรียนที่อ่อนแอ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ หลักการบริหารจัดการ สนับสนุนช่วยเหลือโรงเรียนที่อ่อนแอ และมาตรการพัฒนาครูรูปแบบประกบตัว โดยการจ้างทีมงานอาวุโสที่เกษียณอายุราชการไม่นาน เดินสายพัฒนาครูใหม่อย่างเข้มข้นตั้งแต่การติดตามการสอนในห้องเรียน การอบรมพัฒนาเทคนิคการสอนให้กับครูหน้าใหม่ พร้อมกันนี้ยังมีการปฏิรูปการศึกษาในด้านอื่นๆควบคู่ด้วย เช่น การปฏิรูปหลักสูตร ยกเลิกการสอบแบบปรนัย ส่งเสริมการเรียนแบบถามตอบในห้องเรียน
อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นคือเซี่ยงไฮ้มีปัญหาเรื่องของเอาความแตกต่างของโรงเรียนเนี่ยในเมืองกับต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะเราถึงว่ามีโรงเรียนที่เก่งแล้วก็โรงเรียนที่อ่อนด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลย ให้เด็กเนี่ย มีการเลือกเรียนในพื้นที่นะคะเพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียนเนี่ยให้มีเท่าเทียมกันแล้วอย่างที่เราเห็นในวิดีโอก็คือว่าเขามีมาตรการสำคัญก็คือจับโรงเรียนที่เก่งกับโรงเรียนที่อ่อนเนี่ยทำงานร่วมกันแต่ไม่ใช่เป็นการทำงานในลักษณะที่เลื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่ามีการทำข้อตกลงสัญญาทำงานร่วมกันอย่างจริงจังในระยะเวลาสองปีต่อเนื่องเป็นต้นนะคะ
ขณะที่ประเทศบราซิลพบปัญหาเด็กมีการศึกษาที่ทั่วถึงแต่ไม่ได้มาตรฐานและคุณภาพจึงสร้างดัชนีการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานนำข้อมูลผลสัมฤทธิ์ที่กระทรวงศึกษาธิการรวบรวมมาไปปรับปรุงการเรียนการสอนให้ตรงกับสภาพปัญหาของแต่ละพื้นที่และสร้างกลไกให้รางวัลตอบแทนกับโรงเรียนที่สามารถพัฒนาและปรับปรุงการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมายทำให้สถานศึกษาที่เคยมีผลสัมฤทธิ์ต่ำมีผลสัมฤทธิ์ดีขึ้น
การเพิ่มเงินอุดหนุนตามตัวผู้เรียนเนี่ยแบบตรงตามตัวเป้าหมาย บราซิลมุ่งเอางบประมาณที่เข้าไปเนี่ยอุดหนุนกับผู้เรียนที่มีความยากลำบากก็คือตัวเด็กด้อยโอกาส กลุ่มที่สองคือครูครับเป็นการเพิ่มเงินไปให้กับครูที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงเรียนและพื้นที่ที่มีความยากลำบากมีความยากในการปฏิบัติหน้าที่ครอบครัวที่เป็นครอบครัวของเด็กยากจนเด็กยากลำบากมีแรงจูงใจเป็นอย่างสูงครับที่จะดึงลูกหลานของเขาออกมาทำงานในบ้านประเทศบราซิลต้องการให้ครอบครัวหมดห่วงก็จะให้คูปองหรือให้งบประมาณเข้าไปให้ครอบครัวมีมีอาหารทานนะครับมีปัจจัยสี่ที่ครบถ้วนเพื่อให้ครอบครัวนี้ตั้งใจให้เด็กได้สามารถเรียนไปจนสุดทางนะครับของระบบการศึกษาได้เติบโตมาเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศได้ นั่นก็คือ ตัวอย่างของประเทศบราซิลครับว่าทำอย่างไรการเพิ่มงบประมาณเข้าไปในระบบการศึกษาจึงจะเข้าไปอย่างถูกจุด
ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสีมองว่าหากประเทศไทยต้องการพัฒนาและปฏิรูประบบการศึกษาให้ประสบความสำเร็จจะต้องศึกษาที่รูปแบบวัฒนธรรมการศึกษาระหว่างไทยกับประเทศต่างๆรวมถึงกระบวนการเรียนรู้เพราะประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากวัฒนธรรมอื่นซึ่งประเทศจีนจะมีวัฒนธรรมของการกระตือรือร้นเรื่องการศึกษาความขยันไม่เกี่ยงอาชีพนำไปสู่การศึกษาในแต่ละด้านอย่างชัดเจนแต่การศึกษาของไทยยังขาดในส่วนนี้ทำให้เด็กไม่มีแรงจูงใจในการประกอบอาชีพ
สิ่งมีคุณค่า คนอยากเรียนตรงนี้ แล้วก็เด็กเนี่ยได้เลือกว่าเขาชอบอะไร และมีรายได้ด้วยระหว่างที่เรียนเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดคานงัดของการศึกษาไทย เพราะว่าการศึกษาไทยเราไป เราไปต้อนคนทั้งประเทศให้มาเข้าสายที่เรียกว่าสามัญศึกษาทำให้เส้นทางจราจรการศึกษาเนี่ยแน่นหมด จนกระทั่งกลายเป็นการค้า ที่พูดว่าจ่ายครบจบแน่ คุณภาพการศึกษาตกต่ำหมดเลยเพราะตรงนี้ทีนี้ถ้าเราเอาช้างใหญ่เข้าไปสู่เรื่องการมีอาชีพและคนพอใจมีรายได้ได้เรียนรู้มีความสุขเนี่ย มันจะไปช่วยว่าการศึกษาเพื่อวิชาการเนี่ยให้เหลือส่วนน้อยและทำได้ดีวิชาการจะได้เก่งขึ้น
ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณหนึ่งในคณะกรรมการปฏิรูปหลักสูตรและตำราการศึกษาขั้นพื้นฐานได้สะท้อนปัญหาระบบการศึกษาไทยที่มีช่องโหว่ของระบบ Over Devocalization คือระบบการเรียนฟรีสอบตกไม่ได้ลงโทษนักเรียนไม่ได้ทั้งยังพบว่าระบบการศึกษาไทยมีการทุจริตคอร์รัปชันการบริหารงานซ้ำซ้อนดังนั้นไม่ว่าจะใช้งบประมาณในการปฏิรูปการศึกษามากเพียงใดก็ไม่ประสบความสำเร็จ
การที่จะปฏิรูปการศึกษานั้นต้องเริ่มต้นที่ตรงที่ที่โรงเรียนนะครับโดยที่ คุณภาพการศึกษาจะเกิดได้ก็ต้องเกิดที่โรงเรียน ดังนั้นการปฏิรูปการศึกษาคงต้องมุ่งเน้นเรื่องการเสริมสร้างพลังอำนาจให้โรงเรียนมีอิสระภาพในการที่จะ บริหารจัดการตัวเองมากขึ้นทั้งในด้านงบประมาณและก็เรื่องของการจัดทำหลักสูตรต่างๆนะครับ รวมทั้งการที่จะพยายามให้มีการพัฒนาครูที่หน้างานมากขึ้นเน้นให้ครูแลกเปลี่ยน กันในในลักษณะของการช่วยเหลือกันนะครับรวมทั้งผู้บริหารด้วย
ขณะที่นายแพทย์สุภกรบัวสายผู้จัดการสสคระบุว่าจากการสังเคราะห์ผลการศึกษาของต่างประเทศที่มีการปฏิรูปการศึกษาสำเร็จในช่วง สิบห้า ปีพบว่ามี หนึ่งร้อยสามสิบแปด มาตรการที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของนักเรียนมากที่สุดคือให้นักเรียนมีส่วนร่วมประเมินผลการเรียนส่วนมาตรการที่ได้ผลในการพัฒนาศักยภาพของครูเป็นการใช้วิดีโอบันทึกการสอนขณะเดียวกันสภาพแวดล้อมของครอบครัวที่หนุนเสริมการศึกษาเป็นมาตรการสนับสนุนจากครอบครัวที่สำคัญที่สุดด้วย
มาตรการเรื่องโรงเรียนเรื่องการพัฒนาโรงเรียนเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นจะต้องทำระดับชาติเสมอไปทั้งหมดนะฮะ มันทำระดับพื้นที่ก็ได้ ระดับตัวโรงเรียนเองก็ได้นะครับเพราะนั้นว่าไปแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่ สิ่งที่เราบอกว่าจะไปคาดหวังเฉพาะรัฐบาลระดับชาตินั้นเนี่ยในยามปกติก็โอเคนะครับแต่ว่าถึงกระนั้นก็เถอะนะครับแม้ว่าระดับชาติยังไม่ขยับเนี่ยเราก็สามารถทำในระดับพื้นที่ได้หรือระดับตัวองค์กรได้นะครับอันนี้ก็คือความเชื่อมโยงแนวแนวตั้งอย่างที่ว่าแล้วถ้ามันเชื่อมโยงไปถึงระดับชาติได้ก็ยิ่งดีนะครับ
ทั้งนี้จากตัวอย่างประเทศที่ประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษาของนครเซี่ยงไฮ้และบราซิล ที่ใช้ระยะเวลาเพียง ห้าถึงสิบ ปี ก็สามารถพลิกโฉมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงไม่ใช่เรื่องยากที่การปฏิรูปการศึกษาของไทยจะไม่สามารถเป็นจริงได้ หากเพียงความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ร่วมกันยกระดับการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ